ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เราพามาชมนะครับตัวแรงอีกหนึ่งตัวฮิตนะครับตัวนี้เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ สีแดงแจ่มๆนะครับล้อไม่เงาล้อไม่ส่งนะครับคันนี้เพิ่งมาถึงร้านสดๆร้อนๆตัวนี้กับ MF 5710นะครับ รหัสนี้นะครับเป็นขนาด 102 แรงม้านะครับเครื่อง AGCO Power นะครับ4 สูบ 4,400 cc พร้อมกับเทอร์โบนะครับ นะครับตัวนี้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 410 นิวตันนะครับ ตัวนี้เป็นรถ แมสซี่เฟอร์กูสันนะครับ ขนาดใหญ่นะครับที่ใช้สำหรับงานได้โดยเฉพาะนะครับเป็นงาน heavy โดยเฉพาะดูภาพรวมของตัวรถนะครับโครงสร้างใหญ่มากนะครับเป็นตัวที่สมบุกสมบันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นตัวที่เข้ามาทำตลาด ได้ไม่กี่ปีแล้วก็ถือว่าฮิตติดลมบนได้อย่างรวดเร็วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คานหน้านะครับเป็นคานหน้าคาราโลนะครับพร้อมระบบ interlock นะครับระบบที่ช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับระบบ4ล้อให้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใบมีดแอนติน่านะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็ขนาด8 ฟุตนะครับ8 ฟุตหรือ2เมตร40เซนติเมตรนะครับ2เมตร40เซนติเมตรเราติดตั้ง กันชนหน้าพร้อมเบสมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ติดตั้งแถมไปเลยนะครับแถมไปด้วยนะครับ นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ระบบเกียร์นะครับแบบใหม่ซึ่งได้เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วเป็นแบบคลัตช์หวีแบบรถยนต์เลยนะครับมีความนุ่มนวลในการทำงานเกียร์12คูณ12 12 เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง มีความ smooth นะครับราบเรียบมากในการทำงานนะครับคล่องตัวนะครับคล่องตัวเป็นเกียร์แบบ ภาษาบ้านเราเขาชอบเรียกเกียร์ torque กันเนาะเดินหน้าถอยหลังแบบค้างเกียร์เดิมได้นะครับก็สามารถ แบบ เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับจริงๆก็หยุดหน่อยนึงก็ดีนะครับเพื่อ safe นะครับ safe เรื่องของเฟืองเกียร์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับห้องโดยสารกว้างนะครับสามารถขึ้นลงได้ทั้ง2ด้านนะครับทางขวาก็ขึ้นลงได้นะครับทางซ้ายก็มีบันไดให้ขึ้นลง นะครับ ตัวนี้ระบบพิเศษเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ2เพลานะครับเข้าด้วยระบบไฟฟ้านะครับระบบเบรกนะครับ4ล้ออัตโนมัตินะครับลูกค้า สามารถใช้งานได้ทั้งพื้นถนนดำนะครับระบบเบรก4ล้อนี่ก็สามารถทำงานได้ในพื้นถนนดำที่มีความลื่นได้ด้วยนะครับก็จะมีประโยชน์ในการที่เราใช้ลากนะครับอย่างเช่นลากพ่วงหรือลากอะไรที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับมาชมด้านหลังกันบ้างครับมาชมด้านหลังกันบ้าง นะครับชุดยกขนาดใหญ่นะครับยกน้ำหนักได้ประมาณ 4,000 กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮดรอลิกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็รีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับสามารถไปชมคลิปเก่าได้นะครับ พร้อมกับปลั๊กไฟนะครับจอยต่อใช้น้ำมันไฮดรอลิกภายนอกนะครับใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงได้หลากหลายชนิดนะครับ ระบบไฮดรอลิกเป็นแบบใหม่นะครับมีใช้ควบคุมด้วยสมองกลตัวนี้นะครับจะไม่มีปั๊มไม่มี อะไรให้ซ่อมยุ่งยากอีกแล้วครับสามารถตรวจเช็คที่ระบบข้างนอกนี้ได้เลยไม่ต้องรื้อนะครับเยอะแยะเวลาเกิดความเสียหายเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกนะครับ แขนยกนะครับกระบอกยกขนาดใหญ่นะครับกระบอกยกขนาดใหญ่2ข้างนะครับ PTO นะครับระบบปั่นนะครับสามารถใช้งานกับเครื่อง อัดใบอ้อยอัดฟางได้นะครับหรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ความแรงสูงๆนะครับอีกจุดหนึ่งนี่ที่อำนวยความสะดวกนะตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเล็กๆนะครับสำหรับการทำงานตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่มีปุ่มนะครับยกหางวางหางเองตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถใส่หางนะครับใส่หางไถอุปกรณ์ต่อพ่วงได้เพียงคนเดียวนะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไปดึงที่บนรถนะครับก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยใช้งานได้เลยนะครับใช้งานตรงนี้ได้เลย นะครับ โอเคนะครับถังน้ำมันนะครับ170 ลิตรนะครับตัวนี้ถังน้ำมันมา170 ลิตรฝากไว้กับ อีกหนึ่งรุ่นตัวแรงตัวนี้ MF5710 นะครับลูกค้าที่สนใจรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆนะครับ การออกรถนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านระบบเกียร์ของทางโรงงานหรือทางสินเชื่อนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 0895761986 ครับขอบคุณครับ